ตกลงรองนายกแกนนำพรรคภูมิใจไทยโสภณ สรัม ออกมาย้ำว่า รัฐบาลจะไม่โดนด่าฟรีหรอก ถ้ายื่นซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ยุบสภาจริงๆด้วย อ้าว ยังไงกันนะ คุณโสภณเนี่ยเมื่อวานนี้บอกนะครับทุกผู้ชม ว่า ถ้าเกิดจะอภิปรายกันเนี่ยพร้อมจะตอบเลยถ้าใช้152หมายถึงรัฐธรรมนูญมาตรา152อภิปราย โดยไม่มีการลงมติ
ค่ะ
พร้อม แต่ถ้ากรณีของการอภิปรายแบบลงมติคืนมาตรา151คุณโสภณใช้คำว่าใครก็รู้อย่ามาโลกสวย รัฐบาลเสียงข้างน้อย โหวตยังไงก็แพ้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรื่องอะไร ยุบสภาสิ
คนก็นักการเมืองส่วนหนึ่งก็มองว่าอย่าสร้างประเพณีที่ไม่ดียุบสภาหนีการอภิปรายผมฟังแล้วมันพูดเหมือนเอาแต่ได้ผมก็เลยว่ามันไม่แฟร์ เรานี่ไม่กลัวการชี้แจง ถ้าจะแฟร์นี่ ให้ยื่น152เลย นะครับจะได้ดีเบตกัน เลยว่าใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ยได้แถลงกันจะได้ซักกันระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยประชาชนจะเห็นด้วยกับใครใครมีผลงาน เอามาอวดกันเลยดีเบตครั้งใหญ่เลยแล้วก็เลือกตั้ง ผมว่ามันแฟร์ดีรัฐบาลในยุคท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย ถ้าท่านแพ้โหวตในสภาก็เป็นตราบาปของท่านของพวกผมของพรรคผม เพราะว่า ยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเราคะแนน เสียงของเรามันไม่ถึงฉะนั้นอยากชี้แจงประเด็นนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า พรรคภูมิใจไทยไม่กลัวการชี้แจง แต่พรรคภูมิใจไทยที่บอกว่าจำเป็นต้องยุบเนี่ยเพราะว่าเสียงเราเป็นเสียงข้างน้อย
นี่ ชัดเจนนะ
ค่ะ
ชัดเจน พร้อมจะชี้แจงแต่ยื่น152สิ152คือไม่มีลงมติ
ค่ะ
เอามาเลย แต่ถ้ายื่น151มีคนพูดว่าถ้าชี้แจงได้จะยกมือให้ มันมีที่ไหนรัฐบาลที่แล้วมาเราก็รู้ ยกมือมันอยู่ที่ชี้แจงหรือไม่ มันอยู่ที่ชี้แจงได้หรือไม่ได้หรือเปล่ามันไม่ใช่ แต่มันยกมือตามนั้นนั่นแหละคือเสียง และถ้ารัฐบาลยุคอนุทิน ถ้าเกิดยกมือตามเสียงเพราะรัฐบาลเสียงข้างน้อย ยกมือถ้าแพ้โหวตในสภา มันเป็นตราบาปของอนุทินและพรรคภูมิใจไทย เพราะยังไงคะแนนเสียงฝั่งรัฐบาลก็ไม่ถึง ถ้ายื่นอภิปรายเรื่องอะไรจะให้นายกโดนด่าฟรีความเห็นลูกพรรคอย่างผม จำเป็นต้องยุบสภา แต่บอกท่านผู้ชมโสภณ สลัมไม่ใช่ลูกพรรค
ค่ะ
แกนนำพรรคใกล้ชิดคุณเนวินมาก
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีอ้าว และต่อไปจะ ครั้งก่อนเถียงกันว่ายังไงนะ ไม่ยุบไม่ใช่เหรอ
ไม่ยุบนายกออกแถลงการเลยค่ะพี่ยุทธยืนยันว่า
แถลงการก็ตีความ
จะยุบตามไทม์ไลน์เดิมมกรา
นี่เขาบอกเลย คือยื่นปุ๊บยังไงก็แพ้
ค่ะ
เพราะเสียงรัฐบาลเสียงข้างน้อย และถ้าแพ้มติมันเป็นตราบาปของคุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยเรื่องอะไรยุบ อ้าว ยังไง มันก็จะโยงมาถึงประเด็นที่ระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชน เขา ยังหาข้อสรุปตรงกันไม่ได้ทราบจากคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญว่าอะไร วันศุกร์ คุณจุลพันธ์หารือกับพรรคประชาชนแล้วนะ
ค่ะ
แกนนำพรรคประชาชน คุณศึกสิทธิ์เมื่อวานนี้บอกใช่ไหม นี่เดี๋ยวหาสักนิดหนึ่ง เมื่อที่14วันศุกร์ นายจุลพันธ์ได้คุยนอกรอบไปแล้วกับพรรคประชาชน แนวทางน่าจะเห็นตรงกัน ทุกพรรคร่วมฝ่ายค้านสื่อสารตรงกันหมดว่ารัฐบาลบริหารประเทศผิดพลาดอย่างไร ทุกพรรคมีข้อมูลแน่นอยู่แล้ว แต่จะประสานอย่างไรให้ทำงานในสภามีประสิทธิภาพ เมื่อถามว่ามองอย่างไรที่พรรคประชาชนยังแบ่งรับแบ่งสู้ กับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยอยู่คงหมายถึงพรรคประชาชน
ค่ะ
คุณศึกสิทธิ์ตอบว่า เป็นการแสดงความจริงใจของพรรคประชาชน เพราะสสพรรคประชาชนสื่อสารชัดเจนขนาดนั้นรัฐบาลผิดพลาด
คิดว่ารอเปิดสมัยสภานี่เราคิดว่าเราจะมีความพร้อมแน่นอนครับผมส่วนจะยื่นใครบ้างนั้นเนี่ยผมคิดว่าที่พวกเราเรียนไปอย่างน้อยๆนายกรัฐมนตรีเนี่ยในฐานะผู้นำสูงสุดก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงสุดอยู่แล้วนะครับส่วนรัฐมนตรีคนอื่นแล้วเราก็ลองดูตามความเหมาะสมครับผมก็รอดูความชัดเจนและความจริงใจของพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยว่าจะร่วมมือกันตรงนี้หรือเปล่าเพราะไม่ได้เป็นพรรคเราพรรคเดียวที่เป็นคนพูดว่ารัฐบาลนี้บริหารผิดพลาดอย่างไรถูกไหมครับหลายๆพรรคก็ออกมาพูดสื่อสารในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง call center เรื่องเงินสีเทาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงเวลาจะโหวตเดี๋ยวเราก็ลองดูว่าพรรคนั้นเวลาพูดอย่างหนึ่งแล้วเวลาในการกระทำในสภาจะเป็นอย่างไรผมว่านี่ก็เป็นการแสดงความจริงใจของเขาก็ต้องรอดูว่าเขาจริงใจในสิ่งที่เขาสื่อสารหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทางสสหรือว่าบุคลากรหลายๆท่านของพรรคประชาชนก็ออกมาสื่อสารชัดเจนว่ารัฐบาลนี้ทำงานผิดพลาดยังไงบุคลากรรัฐมนตรีหลายๆท่านมีความเกี่ยวโยงกับ ทุนสีเทาอย่างไรนะครับทีนี้ก็ลองดูว่าเมื่อท่านพูดออกมาแล้วการกระทำเนี่ย จะทำตามสิ่งที่พูดออกมาหรือเปล่าครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม อ้าว ก็เหลือพรรคประชาชนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อไทยฟังดูเขายื่นแน่ ทีนี้ ฟังภูมิใจไทยก็บอกยุบแน่
ค่ะ
ฟังโสภณ สรัมเพราะฉะนั้นสำหรับพรรคประชาชนก็เดาได้เฮ้ยรอรัฐธรรมนูญก่อน
ค่ะ
พรรคประชาชนมีรัฐธรรมนูญอยู่ที่เป็น mission
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงที่ไปทำ MOA กับภูมิใจไทยเพราะรัฐธรรมนูญ ต้องการให้ผ่าน3วาระ จะได้ไปทำประชามติในวันเลือกตั้ง
ค่ะ
อย่างที่ว่า อ้าวเดี๋ยวรอดูพรรคประชาชน